สบายดีพี่น้องสบายดีบ่สุขุทุกคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลงมาให้หน้าพี่น้องมื้อนี้ลงมาตัด อ่า ตัดไม้พี่น้อง มาเฮ็ดบั้งข้าวหลามกิน บั้งข้าวหลามพี่น้องมากับ สองหนุ่ม สามหนุ่มมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดบั้งข้าวหลามมื้อนี้จักสิเอาบั้งใหญ่บั้งน้อยพี่น้องเนาะ ไปหาตัดไม้ เฮ็ดบั้งข้าวหลามพี่น้องยังบ่ได้กินจักเทื่อพี่น้องเอ้ยปีนี้ เลยสิลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องเอ้ยสิได้เป็นบั้งข้าวหลามหรือว่าสิเป็นจังได๋ เฮ็ดครั้งแรก นี่ก็ตัดผมใหม่พี่น้องนี่ก็ ตัดผมพิษชีวิตกับเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ตามคำสมมึงนะพี่น้องเนาะ ตัดไม้เฮ็ดบังคลามพี่น้อง ว่าขึ้นมาได้ โอ้ หาลำ
นี่ใกล้ๆนี่แหละยื้อพันแล้ว
นี่บ่
เออ
แต่เอาลงมาแล้วเกี่ยวเนี่ย
นี่ขึ้นไปนี่บ่ยากว่า
เอาก็ดึงเอา
ขึ้นในพัดมันปกปกก็สัดจวดออกมาเลยช่วงนี้
ง่ายใช่ปะ
พันเพื่อ
พันปกปกจวด
พันจวดลงมาแล้วใครดอกไม้นี่มันคือ
เรื่องดึงดึงดึงนะ
คันไม้คันไม้แก่นี่ยากเลย
แม่นอยู่
อันนี้มันแบบว่า มันมีอันแหนงนะ
ลูกไปตัดไม้ไว้ให้เข้าใกล้กูเนี่ย ขึ้นไปได้ได้บ่ได้วะ ลงลงลงบ่ได้อีก
ขึ้นได้ลงบ่ได้วะ คันว่าไฟไฟขึ้นกอไม้อันเพราะว่านี่ ลงมาแบบมีห้อยบาดแผลนี่ ตัวเก่งเติบได้กว่า ขึ้นขึ้นกอได้ก็ตามเด้ ตัวมีรถห้อยแบบ อัน แนวขีดข่วนนะ เอ็ด ดึงได้ว่าวันนี้
อืมคือเนี่ยใช่สิ
ฮานเต็งบอกแล้ว ตัวตัดผิดพลาด
นะ
มันมีไม้มันก็ สีแน่ๆนะฮะนะ มันถ้าได้ถึงห้องมันถึก ดีถึงรอยมัน ถ้าบางคนตกคงไม่พี่น้องเอ้ย
บ่สูงไม่พัดตัวไปตีอยู่แม่ บ่บ่บ่
บอบอมี
มันสิไปหับแล้ว
ดีๆนะตกนะ
ป้าอยู่แน่แน่
เอาตกกระลึงขึ้นตี
ดึงดึง
นั่นว่าตัดอยู่รุมมันคือขมายเปล่า
เนาะ ระวังโปรตีนนะฮะ
ในบัด
ไปใช่
สวดจุดเนี่ย ในบัดว่าสิลงไทยสองสามมือในบัด <laughs> เจ็บปตีนลงบ่ได้ฮะเนาะ
โปรตีนเน่า
<laughs>
ตัวอย่าไปตึกปลาปลาข้อปลาปลาสลามบ่
น้อยอยู่แต่สั่นเฮ้
ซ้ำละ
บังขลามพี่น้องเอ้ยนี่ บังบักไง
เฮ็ดค่ะ
นี่สูตรเฮา ควรหนึ่งข้าวให้สุกก่อนเนาะเดี๋ยวจะเอาใส่บ้าง แล้วกะทิใส่ ปาดตัว ที่ลงไป สูตรนี่แบบว่า แซ่บแน่นอนน้ำตาลลง
ไปลงมา
อืม
นี่จะหมดแค่เราไป
ใส่น้ำหมดกะ
เสียงดังครับ
เกลือมดังฮะ
คนนั่ง
อย่าวะ
เอาได้แต่ มักหวานมักหวานเนี่ยเนาะ
พอก่อนพอก่อนขอโทษครับขอโทษมาเลย
โครนโครนโครน หวานอะไรกับแซ่บเลย
แซ่บ
ไอ้เดือมเด้
นั่งก็ได้กินก็ถูก
หึ
ใส่กะทิที่กูให้อะไรกิน
นี่ฟ้าตัว
กูก็อยาก
นี่คนคนคน คนแล้วก็เอา ไปขั่วพี่น้องขั่วแล้วก็ เอาไปใส่บ้างแล้วก็เผาอันนี้
เอาที่เอาใส่อีกหน่อยนึง
เอามาขั่วขั่วแล้วก็จังหน่อยเอาไปใส่บ้างพี่น้องให้น้ำตาลมันละลายจังหน่อยเนาะ นี่สูตรเฮา ถ้าเบิ่งมาตอนแล้วอันนี้ เดี๋ยวสิลงมือหายพี่น้องบัดนี้ แต่ว่าสูตรนี่เนี่ย แซ่บแน่นอนพี่น้องสีมือบาซีนี่ กินแบบว่าลืมเปาะลืมแม่เลยนะ
อืม
สุดยอดสูตรนี้ ท่านให้ขายในว่าลูกค้าเนี่ยว่า เต็มหน้าห้านตลอดนะ ยัดใส่เน้นๆมีกะทิกับน้ำตาลพี่น้องใส่ในกระขวด มันก็จะเกินไปนะ ยัดเข้าไปพี่น้องเอ้ย
อันนี้เดี๋ยวไก่สิ
ทำประกันว่าแซ่บนี่ แซ่บหอมแน่นอน ถ้าเพิ่งมาตอนเผาเนาะมีนะ ปา
ระวังผมนี่
ดตัว ปานหลอกเผางัวนี่ วิธีจีบังคลาม ของเบาสีพี่น้องเอ้ย เอาแบบ ซ้ำเผางัวเลยนะนี่
ไม่ได้เป็นทานเป็นหยังติ
บ่ได้เงียบเป็นทานแบบค่อยแห้มเขานะ <laughs> เอาแบบ บึนบึนบึนเลยนะเนี่ย แบบข้าวเดียวซุกแบบผ้าๆนั่นเนี่ย
ฝนกระตก
อยากขึ้นฝนจังหน่อยพี่น้อง โอ้ถึงพอ ขึ้นฟ้าขึ้นฝนป้าดตะ
โอ้ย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 เห็นได้ยังนี่นะ
เห็นมันมันขอบเนี่ย จ้า
มันขอมแล้วบุกล้าเก็บนะ
เนาะมันฮ้อน หมอนี่ขี้ดื้อดิหมอนี่
อย่านะ ก้อนใหญ่ที่บัว
ถ้าเฮ็ดบ้างใหญ่เนาะ เฮ็ด เฮ็ดบ้างขาวหลามใหญ่ที่สุดไป เอา
เก็บเลย
นี่ถ้าเบิ่งมาตอนสุกพี่น้องเอ้ยวันนี้ว่าหน้าตามันสิออกเป็นจังใดผ้ามันสิสุกหรือว่าสิไหม้เนาะ กำลังสิเผาตัวนี้ ไผ่กระจากที่ลุก ตอนนั้นลุกแห้งบึ้นบึ้นบัดนี้ว่าอัน มอดเบิดบัดนี้
สุกแล้ว
บังบังคลามฮะ
สุกแล้ว
สุกแล้วหรอวะเนาะ
ใหม่ไว้แล้ว
ไงจนไหม้เด้
ลองมันก่อน
อาจสิสุกแล้วมั้งพันนี้ โดนตบเลย
โอ้ใหม่แล้วทาง
ตรงนี้
สุกแล้วบ่
ลองมั้งเลย ลองเอาผ้าบังบังบังหน่อยนะก่อนไป
ในการนี้ ลองบางใหญ่ด้วยนะ
สุกบ่ ลองบางไงก็ใส่ ลองบางไงก็ใส่ อันนี้แบบ ปลาข้างมันก่อนนี่
เดี๋ยวอยู่
สิลองมาเบิ่งตัวน้อยพี่น้องเอ้ย อันนี้บ้างบ้างน้อยนี่บ้างทดลองเพิ่น อันนี้คือการทดลองนะ มาลองเบิ่งว่ามันสิ ติดอยู่บ่วะ ครั้งแรกเลยพี่น้องในปีนี้กินบังคลาม ครั้งแรก แล้วก็สิเป็นเทื่อสุดท้ายไปจ้ะ <laughs> เราได้เพิ่นเป็นมือกล้องพี่น้อง เฮ็ดคลิปร่วมกันแต่ก็น่าจะจะคลิปไป ก่อนเพิ่นไปไทยนะ
อืม
<laughs> ทั้งเทิงแบบมันเบิ่นอยู่เทิงไง <laughs> มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิ คือคิดอยู่บ่วะ คิดขายก็ได้ขายอยู่พี่เนาะ แล้วก็ตัดนี่นะเนาะ
บ้าดิ
ฮะ
ให้สิตัด จีก่อนได้อย่างตัดมือ
คิดกันบ่ นี
นี่
ฮอนฮอนฮอน ก็เอาเรื่องอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ หอมแน่นะ หอมกะทิป่ะ เอาเรื่องอยู่เลย
ฮะ
ได้อยู่นะ
ได้ปะ
แต่ยังไงว่า
มันยังบ่ติดทำไมครับ ต้อง มันบ่ติด
โอ้ เอาเจ้าของ ติดผักเนาะ
ได้บ่
ผมนะฮะ อือหือ
เป็นได้
ฮอนฮอนฮอนบอกเลยว่า
เฮ้ยตกตก เหี้ย
มันตกกับพยานไปแล้วนะเออก็เออ สุกดู
เป็นได้รสชาติ
หอม หอมกะทิ
หอมกะทิโอ้ยติดอยู่ว่ะ
ติดอยู่อะไรอยู่นี่
เอ๊ะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ถ้าเบิ่งบางใหญ่พี่น้องนะคอยสิติดบ่ติด ถ้าเบิ่งกันอันนี้บางน้อยแค่ทดลองซื่อนะ แต่โอเคอยู่ได้อยู่นี่ถ้าเบิ่งบางใหญ่มานี่ นี่อันนี้เป็นบ้างของบ้าคำใบเพิ่นนี่ <laughs> สอดเลย
โอ้ แบบ
เดี๋ยวว่าแกะได้ว่าเนี่ย
บ่บ่ให้มันเย็น ให้มันเย็นก่อน
<laughs>
มันเก็บความร้อนหลายโพด
นี่บังคารามของบ่าวคำใบเพิ่นพี่น้องอันนี้
อืม
ตั้งแต่ของเฮากับของบ่าวหลายเพิ่น อีกสองบ้าง เฮ็ดสี่บ้างพี่น้องให้ร้านบ้างนึง เฮ็ดซิมเบิงในกครั้งแรกของปีพี่น้องเอ้ยอันนี้
ปลาทำเย็นก่อน
คันบ่เฮ็ดแม่นปีนี้เจ้าบ่ได้กินบังคารามนะปีนี้ เจ้านี่สิไปไทยนะ
อืม
มื้อวันพฤหัสเพิ่นก็สิลงไทยพี่น้องคำใบเพิ่น แต่ก็ยังได้แต่เบาสีอยู่บ้าน อยู่แต่สวนแต่นา
เอาสีก่อน
เฮาก็นอนเลี้ยงไก่อยู่แต่นาเฮาก็
นี่
โอ้ ปลาตัวบังบักใหญ่นะ เอาผ้าดูไร
พามันเย็นได้
เอาผ้าดู
เมื่อถือคนอ่านกัดเมื่อด้วย
ไปทำไม
ขาตี เอาพาเป็นนะพาไปเป็นเลย
ว้า
ว้าพาบังคลามมาเป็น
โบเป็น
ปานั่นแบบ ได้ลูกได้เมียโอ
เดี๋ยว้ถือไกลแล้ว
ย พาบังคลามมาเป็น นี่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ พาแบบมือเดียวนะ นี่พาสวดสวดเขาเดียว บ่ต้องยากนะ โอ้
นี่เกินเลเวลอยู่นะ
พาขายได้นั่นนี่อาชีพอนาคตข้างหน้าได้ พาบังคลามขาย
เอาว่างกระดามไป
พา พาบังคลามขาย อาชีพอนาคตข้างหน้า เสียใบ เจ้าของโรงงานผลิต บังคลาม
คือตรงนั้นคือเขาแดงเนาะ
<laughs> แซ่บบ่ รีวิวรสชาติดู <laughs> เอามาโซ่บ้างบ้างบังคลามมาโซ่ดู
เอาเลยหน้าหมูวะ
สภาพ
ถ้าบ่หิวข้าวกับบ่กินนะนะ
<laughs> คือหวานเนาะตอนนี้คือหวานวะ
กลับบ้านอยู่
มันห่อนวะ ปาดเอ็ด
ได้เบิดไหม
แซ่บบ่
ฮอนฮอน
<laughs> คลิปนี้ว่าแบบบ่มีสาระหยังเลยนะ
กินแล้วก็ไป
กินได้ก็เป็นเมื่อไผเมื่อมันนั่นเนี่ย แบบว่า มันบึ้นนะไก่นะป๊อดลูกเด็กได้เนี่ย เนี่ยไก่พี่น้อง บึ้นบึ้น
อ่า
แซ่บปะ
แก
กินแต่ตอนนั้นนั่นก็ดีเนาะแซ่บเนาะ
ผมไม่มีผักกันดีวะ
เฮ้ยเนาะ
ผักไง
อ่า
ครับไหมตกไหม
ของมันนี่แบบเป็นลำเห็นเนาะ ของเฮาเราเป็นไง
ใช่อีหยังนี่ฮะ มันมันเย็น
แตกมูลเบิดเป็นเป็นมาใส่น้ำได้ไงเนี่ย มาดิ เดี๋ยวน้องกูใส่น้ำของกูป่ะ
เอ้ยแบบตอนเข้ามาเนี่ยค่ะ
มากันนะฮะ
แบบเข้าใส่บ้าง
ถ้ามานะ
อืมบ้าง
มันก็สิแน่นกว่านี้เนาะข้างนอกแบบนั้น
เข้ามาถ้าบ้างเรื่องอะไร
มันสิแน่นๆกว่านี้ อ่ะ
ยังบางไม่เป็นยัง
เป็นยังเขาใส่น้ำ อันนี้ก็แซ่บอยู่หอมๆนี่พี่น้องบังคลามสิ แต่ว่า ก็แซ่บอยู่แต่หามันบ่ติดอะนะ มันขึ้นในคลิปเด้ย เนี่ย แบบว่าเป็นลำแบบคือหันเพิ่นขายนะ แบบหน้าหมูกับ
นี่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 ของแท้
มองเพิ่ง
ออกมา ออกมารีวิวอยู่
มองพี่เรามารีวิวพี่
เดี๋ยวบ่
เอามาพี่มึงมาเอาตัวนี้
นะ กินแต่ตอนคั่วก็ดีนะ อืม
นี่ ตัวนี้กินตัวนี้ ตัวนี้ <laughs> เออตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้นะ
งาม เปิดปากฮะ
อืม เออ
<laughs> พี่เจมี่
บอกนะ
นะใช่ไหม ทีนี้เท่าไหร่ให้ตั้งคารามอยู่ที่มันเนี่ย จะหน้าตามากอะ แบบนี้นะ ก็เป็นตะกินเลย แบบว่าซื้อในคลิปนะแบบว่า อันเป็นแบบเป็นบ้างนะบอกคือเลยอย่างเงี้ยแบบนี้
บ้าไก่เลยเว้ย
มันมันบ่ติดนะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศสวัสดีพี่น้องเนาะ ติดตามชมคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้องพบกันคลิปต่อไป